กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้นะคะ แล้วก็พบกับมาในคนเดิมเพิ่มเติมคือน่ารักนะคะ วันนี้ เล่นแบบ เราชื่อมันเปลี่ยนอะเดี๋ยวนะคะ โอเคนะคะก็ เนี่ย เปลี่ยนชื่อแล้วโอเค ก็เราอยู่ในแมป กับดัก <coughs> กับดักเยอะนะคะ ไม่รู้ชื่ออะไร แมปกับดักนะคะ สวัสดีครับผมคือบอลคุง CS นะคะ นี่เป็นแมปแรกของผม อันนี้เป็น channel น่าจะนะ นี่เป็นแมปกับดักระวังตัวไว้ด้วยละ ภารกิจคือเก็บ diamond ให้ครบ10 เม็ดโดย ไม่ตายนะคะ ห้ามโกงห้ามทุบบล็อก ขอให้สนุกกับ map นี้ และไปได้ คืออะไร อุ้ย สวยแล้ว map by บอลคุง CH and อ๋อ ไม่ได้ทำคนเดียวนะคะ สวยแล้ว สวยแล้วตรู เอาล่ะ คุณ ต้องเลือกให้ถูกเพื่อ เอา diamond ตอบผิดตอบโอ้โห ห้ามเปิด monster ใช่ไหม สวัสดีครับ วันนี้ Minecraft PE เวอร์ชันล่าสุดคือ ตรงนี้กับตรงนี้นะคะ 0.5.14 นี่นะคะ ให้มาตรงนี้ อาหารยันชีพโอ้โห นึกว่าจะไม่มีกินซะแล้ว เฮ้ย ต้องมีกับดักรออยู่แน่เลย กับดักวะเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวโอเค เหยียบเลย ไม่ใช่กับเหยียบ ดัก
ท่านผู้ชมฮะทางสถานทูตไทยในกรุงไคโรนะครับก็สามารถช่วยเหลือ
เหยียบเขียนผิดอะโอเค แน่นะ แน่นะ
ชายอายุ 14 เอาไว้ได้นะครับหลังจากที่เด็กผู้ชายคนนี้ถูกคุณแม่ส่งไปอยู่กับอดีตสามีแต่ปรากฏว่า
อะไรเนี่ยอันนี้คือ วงจรใช่ไหมโอเค
ถูกแม่เลี้ยงแล้วก็ลูกของเขาทำร้ายจนกระทั่งหนีออกมาจากบ้าน
เดี๋ยว ไม่ต้องกลัว
นะครับนี่นะฮะวันนี้นะทางคุณหลิวดีดางซึ่งเป็นชาวจังหวัดอุดรธานีก็นำมารับลูกชายนะครับเด็กชายธนากรดีดางหรือว่าน้องแซม
ได้มา2 อันแล้วนะคะ ปลาเยอะมากเลย
ลูกชายอายุ 14 นะครับ
เตือนแล้วนะกับดักเยอะ
คือคุณแม่เนี่ยส่งลูกชายไปอยู่กับอดีตสามีชาวอียิปต์
รู้จักสังเก ต
ตั้งแต่อายุ 7 ขวบ
รู้จักสังเกตหีบมันมี 2 แบบนะ
แต่ปรากฏว่าถูกแม่เลี้ยงแล้วก็พี่ชายต่างมารดาเนี่ยทำร้าย
อ๋อ ใช่มันมี2 แบบนะคะ
จนกระทั่งหนีออกจากบ้านกลายเป็นเด็กเร่ร่อน
จะมีแบบ
ทำงานเลี้ยงดูตัวเองนะฮะตัวของคุณแม่ซึ่งอยู่เมืองไทยก็เลยมีการ
ที่มันเป็น หีบไว้ทำระเบิดกับดักกับ หีบแบบธรรมดานะคะ
เอาเรื่องนี้ไปร้องเรียนผ่านทางศูนย์ดำรงธรรมแล้วก็กรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศก็ประสานไปที่สถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงไคโรให้ช่วยตามหาแต่ก็ไม่พบจนกระทั่ง
เตือนแล้วนะ นี่ไงหีบกับดัก กับดักแท้แต่นี่เขาไม่ได้ทำกับดักเนี่ย คุณเลือกไปต่อ
น้องคนนี้นะฮะเด็กชายธนากรได้เดินทางด้วยรถไฟ
เฮ้ยแต่มันไม่มีกับดักนะ
มาที่สถานทูตไทยเพื่อขอความช่วยเหลือให้ช่วยติดต่อแม่ที่เมืองไทยนะก็เลยได้มีการประสานงานกันดำเนินการ
นี่คือการเตือน โอ้
จนกระทั่ง
ก็ดีกว่านะตายนะคะ
ทั้งแม่และลูกได้มาเจอกันแม่บอกโอ้โห
นี่คือเตือนนะคะ
ยิ่งกว่าปาฏิหาริย์อีกนะฮะที่ได้เจอลูกแล้วก็เรื่องนี้ก็
โอเค
เธอบอกนะครับว่าก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่อยากจะส่งลูกไปอยู่ต่างประเทศอาจจะไว้เนื้อเชื่อใจคนทางฝั่งนี้มากเกินไปพอลูกถูกทำร้ายหรือตกระกำลำบากเวลาจะติดต่อกัน
เรา เขาบอกให้ขึ้นไปใช่ไหม
มันก็จะยากนะฮะ
เก็บสี่รออะไร อันนี้มันเป็นกล่องไม่ใช่กับกล่องกับดักนะคะ
ครับ
ไม่โยกก็ไม่ได้เล่นงั้นไม่โยกไปแหละ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หรอกเล่นไม่โยกก็ไม่ได้กินอ่ะ
โรคเมอร์สรายล่าสุดนะคะก็เป็นชาวตะวันออกกลางซึ่งถือว่าเป็นรายที่3ที่พบผู้ป่วยต้องสงสัยในบ้านเราค่ะ
โอ้ย เดี๋ยวนะ
โดยนายแพทย์อำนวยกาจินะอธิบดีกรมควบคุมโรคระบุนะคะว่าผู้ป่วยต้องสงสัยเป็นโรคเมอร์สรายนี้เป็นชายชาวคูเวตอายุ
อะไรอ่ะ มันรู้ละไปละ
18 ปีค่ะเดินทางมาถึงประเทศไทยเมื่อวันที่
มันมีไอ้นี่มันต้องมีอะไรแน่ๆกดดิ
25 กรกฎาคมที่ผ่านมาพร้อมกับญาติและบิดา
ถ้าอยากเล่นต่อไม่อยากเล่นก็ไม่ต้องกดไม่อยากเล่นอ่ะบาย
ก่อนที่จะเริ่มป่วยเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคมและได้ตรวจเก็บตัวอย่างเชื้อส่งห้องปฏิบัติการพบว่ามีเชื้อก็เลยส่งมายังกรมควบคุมโรคก่อนส่งมายังสถาบันบำราศนราดูรแล้วแยกไว้ในห้องแยกโรคความดันเป็นลบซึ่งขณะนี้อาการทั่วไปก็ดีขึ้นไม่มีไข้นะคะส่วนญาติ
ไปละ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ก็จะ ของที่มีให้ก็จะ กุญแจ
รวมถึงคนขับรถแท็กซี่และได้รวบรวมข้อมูลผู้ที่ร่วมบินอยู่บนเครื่องลำเดียวกัน
ใส่กุญแจ ถ้ายังไม่มีไปเอากุญแจที่กันโยก ใส่กุญแจ
ว่าเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงกี่รายแต่ขอไม่เข้าสู่กระบวนการของกรมควบคุมโรคและระบุว่าไม่ต้องตื่นตระหนก
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ตรงนี้
ท่านผู้ชมพาไปที่จังหวัดชลบุรีมีเจ้าของสวนกล้วยคนหนึ่งนะ
ไม่ใช่กับดักใช่ไหม เอาไปขุดไดมอนด์อ๋อนี่
ถูกขโมยตัดกล้วยน้ำว้าบ่อยครั้งจนกระทั่งทนไม่ไหวต้องไปติดกล้องวงจรปิดแล้วก็สามารถจับภาพ
มีแค่นี้ใช่ไหม ทางมันมืดนะ ทางมืด
หัวขโมยได้ด้วยนะครับ
อาจเจ็บตัวเนาะเล็กน้อยระวังด้วยนะ
นี่นะมาแล้ว ขี่มอเตอร์ไซค์มานะครับผู้ต้องสงสัยเนี่ยเป็นผู้ชายกับผู้หญิงขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็ลงมาถึงก็ตัดกล้วยน้ำว้าทั้งเครือเลยนะฮะ
เฮ้ ยเดี๋ยว โอ้ ว่าแล้วไง ดูว่าแล้วไง
นี่ คุณพิเชษฐ์ปานเพชรผู้ใหญ่บ้านหมู่3บอกว่ากล้วยน้ำว้าเนี่ยนะปลูกอยู่ข้างบ้าน
ต้องมีระเบิดที่นี่ คนสร้าง
นะครับอยู่ที่ชลบุรีจำนวน7ต้นถูกหัวขโมยตัดกล้วยมาแล้ว 2 ครั้ง
แมป เพศอะไร 1 ผู้หญิง 2 กระเทย3 ผู้ชาย
ครั้งแรกเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม
กระเทยแน่เลยกระเทยแน่ๆกระเทยแน่ๆนะคะ
ก็เลยตัดสินใจติดตั้งกล้องวงจรปิด ล่าสุดเมื่อตอนดึกของวันที่ 29 นะฮะ
กระเทยใช่ไหม
ก็สามารถบันทึกภาพหัวขโมยเอาไว้ได้
ไม่ใช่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 กระเทย
รวม2 ครั้งนะครับสวนกล้วยไป3 เครือ
เอาดีๆดีกว่าเอาดีๆนะคะ
ก็ประมาณสัก30 หวีนะครับนี่นะ
ผู้ชายนะคะผู้ชายเซ
คุณพิเชษบอกไม่ควรมาขโมยแบบนี้เพราะว่าเวลากล้วยผมสุกผมก็แจกจ่ายให้ชาวบ้านเขาแบ่งกันกินนะฮะแต่ทราบว่าสงสัย
กดเพื่อไปต่อ เก็บให้ครบกี่เม็ดนะ 10ใช่ปะ
กล้วยช่วงนี้อาจจะขาดตลาดนะเพราะเจอกับภัยแล้งจนกระทั่งทำให้กล้วยน้ำว้ามีราคาแพง
ตามเลสโตนไป นี่คือเลือด
นะก็เลยทำให้มีหัวขโมยแอบไปตัดกล้วยของเขา
เลือดเลือดหรือแบบตอบ ผู้ชายเจ็บใจเป็นกระเทย
นี่นะ
เลือดออกไม่ใช่แหละ
และมีหลักฐานแล้วเป็นภาพกล้องวงจรปิดที่
ก็ ดูความผิดเลย
ค่ะ
อะไรอะ
มาดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะสำหรับปัจจัยที่จะกระทบการลงทุนในสัปดาห์หน้าไปติดตามในเจาะโลกสุดสัปดาห์กับคุณบัญชาค่ะ
ได้เม็ดที่ 9 แล้วไปต่อฮะ ได้เม็ดที่9แล้วไปต่อ เดี๋ยวนะ7เม็ดอยู่เลยนี่
สนับสนุนโดยบอสลีสีสเปรย์และเคมีก่อสร้าง
ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ
ยาเกรฟคูลสรรพคุณบำรุงร่างกาย
ขุดทอสมาใส่กล่อง ทอสอยู่ไหน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่จอโลกเศรษฐกิจสุดสัปดาห์นะครับเป็นสัปดาห์ที่แบงก์ชาติสหรัฐมาตามคาดขึ้นดอกเบี้ยต่อเนื่องติดตามเลยครับ
ไม่ใช่กับดักใช่ไหม ไม่ใช่ใช่ไหม
แบงก์ชาติสหรัฐลดดอกเบี้ยระยะสั้นต่อเนื่องตามคาดแต่ส่งสัญญาณปัจจัยลบช่วงสั้นลดน้อยลงคาดขึ้นดอกเบี้ยในรอบประชุมต่อไป
ได้เม็ดที่ 8แล้ว
นายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะประกาศมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจญี่ปุ่นรอบใหม่มากกว่า 27 ล้านล้านเยนหรือประมาณ 8.9 ล้านล้านบาท กระทรวงพาณิชย์ยังมั่นใจส่งออกไทยปีนี้ไม่ติดลบถึง
ขุดเอาเลมอนได้
2% สวนทางสำนักงานเศรษฐกิจการคลังอัดเป้าส่งออกไทยติดลบ 1.9% ทั้งเรื่องปัจจัยกระทบการลงทุนในสัปดาห์หน้าตลาดหุ้นต่างประเทศทั่วโลกภาพรวมยังคงเคลื่อนไหวอย่างคึกคักสาเหตุจากภาวะเศรษฐกิจสหรัฐขยายตัวต่อเนื่องตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญสหรัฐได้แก่ตัวเลขการนำเข้าส่งออกและภาวะการจ้างงานทั่วไปกรอบเคลื่อนไหวราคาน้ำดิบนิวยอร์กสหรัฐจับตาหลุด
โอ้ย นี้มัน texture pack มัน delay นะคะมันก็เลยเป็นอย่างนั้น มันแบบ เวลา เฮ้ย
40 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลขณะที่ราคาทองคำนิวยอร์กอาจมีจุดแกว่งขึ้นสูงสุดกว่า 1,350 เหรียญสหรัฐต่อออนซ์
อ๋อมาด้านนี้
ส่วนตลาดหุ้นไทยการซื้อขายสุทธิของต่างชาติยังคงมีแนวโน้มซื้อสุทธิต่อเนื่องเหตุจากการเคลื่อนย้ายเงินทุนเข้าสู่ตลาดเกิดใหม่
เม็ดที่ 9 อะ ให้คุณเอา แพลเพชรข้างหน้า
กรอบการเคลื่อนไหวดัชนีหุ้นไทยสัปดาห์หน้ากว่า
หรือเดินตรงไปแล้วมาที่นี่และเลี้ยวขวา
1,540 จุด เงินบาทเทียบดอลลาร์สหรัฐอาจแข็งค่าต่อเนื่องให้เห็นกว่า
ไปเอาเพชรนะคะ
34 บาท 80 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐปิดท้ายกับราคาทองคำแท่งมีจุดแกว่งตั้งแต่
มันยังไม่ครบเราต้อง
21,900 ถึง 22,500
สำเร็จภารกิจให้ได้นะคะ นะคะเลยนะคะนะคะ แล้วก็
นายกรัฐมนตรีห่วงปัญหาบุคคลไร้สัญชาติตกเป็นเหตุกดขี่ทำให้ไทยเปลี่ยนภาพมนุษย์ส่งผลกระทบภาพลักษณ์ประเทศ
พามาหลงปะเนี่ย อย่าบอกว่านี่ก็คือกับดักนะ
สั่งกระทรวงมหาดไทยดำเนินการในจังหวัดเป้าหมายให้เสร็จเดือนสิงหาคมนี้
อย่าบอก อย่าบอกนะ อย่าอ้อมีจริงๆนะคะ
ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมเปิดงานขุดมรดกไทย มรดกอาเซียนประจำปี 2559 ให้สืบสานวัฒนธรรมของชาวมาลายูในพื้นที่แถบชายแดนใต้ให้เป็นที่รู้จักในกลุ่มประเทศอาเซียน
ไม่ใช่ กับดัก เดี๋ยวเมื่อกี้จะปีกมาเนี่ย
กรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชพร้อมทีมสัตวแพทย์เก็บศพจระเข้น้ำจืดจาก
อีวัว วัวละวัวละวัวละ
เตรียมส่งทางการเพชรบุรีได้ 27 ฟอง เพื่อนำไปฟักและอนุบาลต่อในห้องปฏิบัติการของเอกชน หวังเพิ่มประชากรจระเข้น้ำจืดพันธุ์ไทยแท้ ซึ่งใกล้สูญพันธุ์
ต่อไปเราก็ต้องเลี้ยวขวานะคะ
นักเรียนเตรียมอุดมศึกษาสร้างชื่อเสียงหลังคว้ารางวัลเหรียญทองแดง
ไปตรงบ้านตรงนั้นนะคะ
และรางวัลเกียรติคุณประกาศในการแข่งขันภาษาเยอรมันโอลิมปิกประจำปี 2016 ที่ประเทศเยอรมนี
รู้สึกว่าง่ายอยู่นะคะ
รองผู้ว่าจังหวัดระยองบรรยายพิเศษการขับเคลื่อนการปฏิรูปการศึกษาพัฒนาคุณภาพนักเรียนพัฒนาสมรรถนะทางวิชาชีพแก่ครูเรียนรู้แบบลงมือปฏิบัติอย่างสร้างสรรค์
ใครอยากเล่นเดี๋ยวทิ้งไว้นะคะให้คุณไปเอาไปข้างหน้าหรือเลี้ยวลงไปแล้ว เลี้ยวขวา
ปลัดกระทรวงพาณิชย์ผลักดันสินค้าเกษตรอินทรีย์เข้าสู่ตลาดโลกหลังพบตัวเลขผู้ประกอบการมีมูลค่าการซื้อขายเพิ่มขึ้นต่อเนื่องเล็งหาช่องทางการตลาดเพิ่ม
เข้าไปช่วยเพื่อน ฮะ เดี๋ยวนะ
เน้นสินค้าประเภทข้าวหอม ชาเครื่องสำอาง
ขอบคุณที่ช่วยเราเอ้า
ททท. ผนึกกำลัง 18 บริษัทจัดงานวันประกันชีวิตแห่งชาติรณรงค์ให้ประชาชนตระหนักถึงความสำคัญของการวางแผนชีวิต
ยังไม่ทันช่วยเลย เปิดประตูก็ยังไม่ทันเปิดเลย
ทั้งการออมวางแผนลดภาษีและหาทางออกให้ครอบครัว
อ๋อให้เอา diamond เราช่วยเพื่อนแต่เพื่อนมันออกมาแล้วไม่ใช่หรือ
งานนี้จัดที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวสเกตในวันพรุ่งนี้
เอา diamond ทั้ง 10เมตรใส่กล่องเพื่อช่วยเพื่อน
การเดินทางในกรุงปักกิ่งช่วงเช้าวันนี้ประสบภาวะชะงักงัน
อ๋อ
หลังหมอกลงจากทัศนวิสัยการมองเห็นมีไม่
แล้วไอ้ตัวเมื่อกี้มันคืออะไร
ถึง 500 เมตร
Thank for help me
พยากรณ์อากาศเตือนภัยระดับสีเหลืองซึ่งเป็นระดับรุน
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
แรงระดับ 3 จากทั้งหมด 4ระดับ
Thank for help me มี2 ตัวแล้วขอบคุณที่ช่วยเราทำไม
ชิเมินหลงกันไฟฟ้าที่เมืองกวางโจวคนจากทั่วปัตตภีจัดขึ้นคอนเสิร์ตที่มหาสนามทองหล่อผลไม้แอปเปิ้ลให้กับลูกได้รับแบบ
โอ้ โอเค ภารกิจ สำเร็จอย่าลืมกดติดตามช่องนี้นะคะ อยากให้ทำแบบที่2 ไหมอ๋ออยากมากเลยค่ะสนุกมากก็ประมาณนี้
คนละ 2 ขวด และ เด็กที่มาร่วมงาน นับเป็นสัญลักษณ์ของความอุ่นของโลก
ก็วันนี้ลาไปก่อนแต่คุณแตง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 บ๊ายบายค่ะ